เยี่ยวเยี่ยว
พูดไม่รู้เรื่อง บอกว่าอยากอยู่คนเดียว
เจ้าพี่เสวยเถอะไปคะอันนี้อย่างดีอันนี้อย่างดีแก๊กฮวย
พี่ไม่ดื่ม พี่บอกให้กลับไม่กลับไปสักทีกลับไปพี่ไม่ดื่ม
เออแก๊กฮวยเสวยเถอะไปเสวยก่อนเถอะไปคะเจ้าคนนั้น
เออแล้วจะนี่
เออเออกินไปเลย อร่อยไหมไปคะ
ตึงตึงตึง
อืม โอ้โหกระน้ำกระชอกหมดแล้วอะ
เออ เปลี่ยนหมดเลยเนี่ยราชนี
แล้วเปียก
เออ
ตึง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 
ราชนีจ๋าราชนี
ก็เราไม่จ่าย
ถ้าเขาเว้าของเขา
เขาเอาไหนอะ
สตีนเขาท่องไวด้วย
ข้าจะง่วงแล้วอ่ะ
เปลี่ยน
พี่เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนคาถาใหม่
เดี๋ยวนอนกับพี่นะ
อ่ะ
เออ
ราชนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
พี่จ๊ะ นอนเลย
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
จัดที่นอนก็ได้อะ
นอนนอน
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
นอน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 
มาเอาเฮ้ย
นอนเลย นอนเลยนอนเลยนะคะ
มึงกินเองได้ไง
ลองกินดูว่าได้เปล่า
แล้วหมดแล้วเนี่ย
ไป
เจ้าพี่นอนเลยไปคะมาไปบนที่นอนก่อน
โฟกัส โฟกัส กินเลยกินเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้
ตุ้งตุ้งตุ้ง
อะไรกินเนี่ย ไอ้เฮ้ย
ทำอะไรมาเนี่ย
เจ้าพี่
ฮะ
คงไม่ได้ผลหรอก
แตงอ่อน
เจ้าพี่ คือหม่อมฉันจะนอนแล้ว
แล้วตอนนี้ ยังไงเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้ว
สาริกาอยู่ที่สวนสาริการออยู่ในสวน
มา อาคาคอยนำทำ
สาริกามาเหรอ
สาริกามา
ผีมาทำผีมาทำผีตกแตก
ห้องน้ำอยู่แล้วห้องน้ำ
ไอ้สา
สาริกา
เอ้ย เอ้ย โอ๊ย
เหลือ เยี่ยวหมด ที่ว่าไปเยี่ยวหมดท้องน้อยแล้ว
หมดแล้ว กู หมดแล้ว
หัวเราะแบบสะใจ
มีอยู่ติ๊ดเดียว
สะใจ
ทำไงดีวะ
กูเหนื่อยอ่ะวันนี้กูเหนื่อยจริงๆเลย กูเหนื่อยจริงๆเลย
มึงขยันนะ
กูกูก็ไม่รู้กูเป็นอะไร
เอาอีกรอบหนึ่งวะ
มึงไม่ได้นอนแล้วมึงขยัน
ตั้งแต่ได้ถังเช่ามาอยู่ในร่างกาย
เฮ้ย
ผมร่างกายก็เปลี่ยนไป
มันไม่ได้เว้ย มาอีกรอบหนึ่งวะ เอ้ยสา ไม่ได้วะแม่
มึงดูที่เป็นน้ำหรือเป็นก้อนน่ะ
พูดถึงอะไรเนี่ย
ทำไงวะเนี่ยเยี่ยวหมดแล้ววะ แม่แกมีเยี่ยวสักหน่อยได้ไหมล่ะ
อ้าว อันนี้ขอยืมเยี่ยวคนดูด้วย
เอาวะ นี่แหละเป็นไงเป็นกันถ้าเขาไว้เราทำฝีไม้ทำฝีฝีไม้เลยจงแตกที่ตาย
เรียบร้อย
ไป
เขาไปแล้วใช่ไหมไปแล้ว
มึงตายแน่มึง กินแล้วไหมคะ
ไอออน
แล้วจะมีไม่ได้
เอาแล้วครับ โอ้โห
มองที่ตาเลยครับดูตา
สวยงานเข้ากูแล้ว อย่ามองอย่างนี้ดิ
ไอออน
เฮ้ย
พี่ พี่แดง
โอ้โห
พี่เดี๋ยวพี่
สาธุ
ไอ้นี่ไล่เวทมนต์มาหา โอ้โหเอาแล้ว
ไอออน ไอออน
เฮ้ย
ไอออนกินยาไอออนเอายาไปก่อน
เออ เออ
ไอออน
อ๋อไม่จริงเลยเฮ้ย
ไอออน
อ๋อ
ไอออนกินยากู
เออ เฮ้ย โอ้ยตายแล้วตายแน่
ไอออน
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ไอออน ไอออน มึงเอาแน่ใช่ไหม
โอ้โห
เธอหนีไปหนีไปที่เหลือพี่จัดการเอง ไอออนเอากูเหรอ
เอาเฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย ตายนี่จะได้กันเองเลย เฮ้ย เออ เฮ้ย